ไปสวัสดีค่ะ เล่นน้ำอีกแล้ว มีตัวให้ลอยด้วย ลอยอีกแล้ว ป๊าป๊าไม่พูดอะไรเลยวันนี้ ตอนนั้นอ่ะอันนี้มันจะเด้งใส่นี่เลยค่ะ
เล่นดีๆวันนี้ไม่ให้เล่นนานนะ
มุดน้ำได้ไหม
ได้วันนี้ต้องสระผมอยู่แล้วแหละวันอาทิตย์พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
ลืมทำตัวลอย รู้ไหมทำไมมันลอยได้เพราะมันมีฟองอากาศอยู่ข้างในใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้ลอย โอ้โห ลอยแบบนี้เลย ดูนี่นะ เอาขาลงนะ ยังลอยอยู่เลย มาดูตรงขาดิพ่อ <laughs> ขายังลอย มาดูดิ น้ำก็ปัก เอ้ยมันเข้ามา ถ้าไม่มีฟองอากาศมันจะไม่มันจะไม่ลอย ปิดไม่ได้ ปิดไม่แน่นค่ะ ทำยังไงให้มันเข้าไปหมดเลย ลอย ก็ ลอย ขาขึ้น มันลอยได้เลยนะ เอาขันเล็กๆนะ แบบนี้ แต่ว่าขันอะไรก็ได้แต่ว่า อันข้างบนมันต้องใหญ่อันข้างล่างมันต้องเล็กใช่ไหมพ่อ มันก็ได้ประกบกันได้ อันนี้คิดได้คนเดียว คิดได้ ถ้าทำแบบนี้น้ำจะเข้า เห็นฟองไหม เห็นไหม มันน้ำจะเข้า มันน้ำเข้าไงมันก็เลยไม่พุ่งแรง เนี่ยมันลอย ขามัน เรานั่งเรานั่งขันมันก็ลอยนะพอหนูนั่งแล้วอะ ลอย แบบนี้ไม่ลอยเพราะว่าจับอันเนี้ยเราจับนะ เราจับ เนี่ย เห็นแมงมุมไหม เอออ้าว มีวันหนึ่งกลับบ้านมา ไฟดับใช่ไหมคะ ไฟดับพ่อบอกว่าให้เล่นน้ำไหมหนูก็บอกว่าเล่น เล่นวันนี้เย็นชื่นใจตอนจะเล่นแล้วพอไฟขึ้นมา เราบอกว่า พ่อเปิดไฟให้หน่อยไฟมาเลย โอ้ยน้ำออก ต้องเอาน้ำเข้าปากแล้วก็ มุ่นตรงนี้มีรูนะ เนี่ยมีน้ำออกมา ป๊าป๊าไปเอาตัวมานั่งดิ
ไม่เอา ไปนั่นแล้ว
มันไม่ได้ลึกนะเนี่ยขาหนูลอยป๊าป๊าดูเอามาให้ใกล้ๆดูค่ะลอยนะดู ขาลอยจากตัวลอยดู ดู เนี่ยขาลอยไม่ติดเลยนะพอดู ดูไม่ให้ติด มันติดอ่ะ เนี่ย เอาลงน้ำดูนะ โอ้โหน้ำบุกเลย ดูตอนเอาลงน้ำนะ เออ คอยดูมันป้าป้ามันดูนี่เอานี่ ดูนี่เนี่ยมันแรงระวังคางด้วย ส่วนน้ำเต็มสองขันเนี่ยน้ำมันไม่แรงนะเดี๋ยวทำให้ดู ดูมันจะจมเลยเพราะมันอ้วนปุ๊บ ดู มันมาค่อยๆอ่ะ ลองขันเดียวนะ
พูดอะไรมาแล้ว
ฮะ
อะไรมา
แรงอยู่นะดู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 
เงียบเงียบ
ดูนี่นะ แรงมาก คอยดู คอยดูนะ นี่มันแรง ระวังด้วย มันแรงเลยมันไม่มีน้ำอะ แล้ว นี่ ระวังปิดไม่ได้กันด้วย อันนี้เปิดได้นะเพราะมีแรงเยอะ
เอาปิดคลิปให้พ่อหน่อย
บ๊ายบาย